น้ำแรงมาก โอ้ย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 
ตัวปลา นี่ <laughs> นี่ โยน โยน โยน
โฟกัส โฟกัสเห็นปลาไหมลูก เห็นปลาไหม ปลา
โอ้เอาชิ้นใหญ่ๆสิลูก เอาชิ้นใหญ่ๆสิแหม จิกเอาทีละหน่อย
โปหยิบเยอะๆสิลูก
ไปกินข้างๆน้องไป
หยิบอันใหญ่ๆ
มานี่มานี่มานี่พ่อยืนด้วย ไปแล้วพ่อยืนด้วย
เต็งเต็งอยู่ตรงกลางเนี่ยอันนามาฝั่งนี้สิลูก
ฝั่งนี้
มาฝั่งนี้มา
อ่ะโปขยับมานี่มามาหาพ่อมา
นี่เออเอา
มานี่นะ
อ่ะแม่ถือให้อ่ะหนูหยิบ
เยอะๆสินี่นี่นี่ดึงอย่างนี้นี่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  นี่ นี่
อันนี้อ่ะนี่อ่ะ
นี่นี่ไหนไหนไหนอุ้มขึ้นดีๆไหน
กลัวตกน้ำเหรอ <laughs> อันนากลัวตกน้ำเหรอ
อันนี้อุ้ม เออดึงชิ้นใหญ่ๆ
เอา
ชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆชิ้นใหญ่ๆ
โอ้ยโอ้ยใหญ่ไปลูก <laughs> เอา
ชิ้นใหญ่ๆ เออ
เออ เอา เอา
อย่าใกล้ๆนะ อย่างนี้เป็นไรนะมีโต เอาชิ้นใหญ่ๆจับอย่างนี้ดิ นี่ดูมือพ่อเลย นี่จับไว้อย่างนี้ ดึงเยอะๆเอาเยอะๆเอาจับอย่างนี้
อ่ะ
นี่มือมานี่
อ่ะโยนไปเลย
มือนี่ นี่นี่ชิ้นใหญ่ๆจับชิ้นใหญ่ๆนี่จับจับดึงขึ้น เนี่ย
เออ
เออนั่นแหละ
โยนไปเลย
โยนแรงๆ โยนแรงๆแต่มันดิ้นนะ ไปโยน โยน
เอาโยนสิลูกหันหน้าไป
นู่นนู่นนู่นไปฝั่งนู้นนะอ่า
อืม นี่อันนาเนี่ย
อันนี้อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวพ่อให้จับ โยน อยากตักหัวอาหาร อ่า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  ไป นาใช่ไหม ต้องตักเป็นนะ ตักเป็นนะ
เอ้า โยนทำไมอ่ะ
ตักเป็นนะ นะ ว่าทำเป็นเล่นไป โอ้ ฉีกก่อนสิลูกฉีกด้วย ฉีกด้วยฉีกเป็นชิ้นเล็กๆด้วยเออ